Variste เส้นเลือดขอดรีวิว เจลสำหรับเส้นเลือดขอดคืออะไร ราคาดีจริงไหม เลือดขอดเป็นปัญหากวนใจผู้หญิงหลายคน ซึ่งปัญหาเส้นเลือดขอดที่ขานี้เกิดจากหลายสาเหตุได้แก่การนั่งหรือยืนนานเกินไปและการใช้กางเกงที่รัดขาหระ เรือน่องมากเกินไปตลอดจนเส้นเลือดขอดที่เกิดจากพันธุกรรม เมื่อมีเส้นเลือดขอดเกิดขึ้นทำให้ขาไม่สวยดังนั้นผู้หญิงหลายคนจึงตัดสินใจสวมใส่แต่กางเกงหรือกระโปรงขายาวเพื่อปกปิดไว้ นอกจากนี้เส้นเลือดขอดยังเป็นปัญหาทั่วไปที่ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันลำบากมาก แน่นอนว่าทุกคนต้องการหายจากอาการเส้นเลือดขอด แต่ปัจจุบันการรักษาปัญหาเส้นเลือดขอดจำเป็นต้องทำการผ่าตัดโดยแพทย์เท่านั้น ซึ่งเป็นการรักษาที่ส่งผลเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนและเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ สาเหตุของเส้นเลือดขอด เลือดไหลเวียนอย่างต่อเนื่องในร่างกายมนุษย์ หัวใจ เส้นเลือดและหลอดเลือดแดงมีส่วนในการเคลื่อนไหวนี้โดยตรงและคงที่ผ่านหลอดเลือดแดง เลือดเคลื่อนจากบนลงล่างผ่านเส้นเลือดดำ ในทางกลับกันจากล่างขึ้นบนสู่หัวใจ เลือดเคลื่อนตัวขึ้นด้านบนโดยกระตุกตรึงในตำแหน่งที่มีวาล์วอยู่ และวาล์วจะป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับลงมา ดังนั้นเลือดจึงเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระจากวาล์วหนึ่งไปยังอีกวาล์วหนึ่ง การเคลื่อนไหวของเลือดนี้ดำเนินการด้วยการทำงานที่ถูกต้องและสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อส่วนล่าง แต่ถ้าวาล์วหดตัวไม่เพียงพอ ส่วนหนึ่งของเลือดจะกลับลงมา ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของความดันเลือดดำและการขยายตัวของหลอดเลือดดำตามมา ผลที่ตามมาคือความเมื่อยล้าของเลือดในเส้นเลือด อะไรเป็นสาเหตุให้วาล์วทำงานผิดปกติ สาเหตุสามารถเป็นได้ทั้งปัจจัยภายนอกและลักษณะทางพันธุกรรม เส้นเลือดหดตัวด้วยความช่วยเหลือของกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆหากคนคน หนึ่งมีวิถีชีวิตประจำที่หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับท่านั่งตลอดเวลา เช่น การขับรถหรือทำงานในสำนักงาน กล้ามเนื้อจะไม่เคลื่อนไหวและอ่อนแอ ซึ่งนำไปสู่การไหลเวียนโลหิตบกพร่อง และตามมาด้วยโรคหลอดเลือดดำ Variste วิธีการใช้ดีจริงไหมคืออะไร ปัจจุบันเรามีที่ใช้รักษาปัญหาเส้นเลือดขอดได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งการผ่าตัดศัลยกรรมใดๆนั้นคือการใช้ เจล Variste ทาเพื่อลดเส้นเลือดขอดที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมมากที่สุด ข้อดีและข้อเสียของครีม Variste สำหรับเส้นเลือดขอด วันนี้ครีม Variste ได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากการรวมกันของคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดสองประการสำหรับผู้ซื้อ ความพร้อมใช้งานและประสิทธิผล เป็นที่น่าสังเกตว่าการรักษาแม้ว่าจะมีการวางตำแหน่งในตลาดเพื่อรักษาเส้นเลือดขอด แต่ก็มีคุณสมบัติที่มีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายและสามารถช่วยให้ขาที่เหนื่อยล้า บวมตึงของกล้ามเนื้อ และอื่นๆ ข้อดี ต้นทุนต่ำสำหรับผู้ซื้อทุกราย ส่วนผสมจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ปลูกในพื้นที่เพาะปลูกของเราเองและรวบรวมด้วยเทคโนโลยีการรวบรวมและจัดเก็บทั้งหมด ผลลัพธ์จะยืดเยื้อโดยมุ่งเป้าไปที่ระยะยาว ไม่รู้สึกไม่สบายระหว่างการใช้ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองและอาการคัน ไม่มีข้อห้ามที่ร้ายแรง ออกแบบมาสำหรับใช้ทุกวัย แนะนำโดยแพทย์และผ่านการศึกษาและทดลองทางคลินิกทั้งหมด ข้อเสีย การแพ้ส่วนประกอบของครีม สามารถรับราคาส่วนลดได้ที่เว็บไซต์ทางการเท่านั้น สินค้าหาซื้อตามร้านขายยาใกล้บ้านไม่ได้ ทำไม Variste เจลช่วยคุณกำจัดเส้นเลือดขอดได้ เนื่องจากภาวะเส้นเลือดขอดเป็นโรคที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน ดังนั้นในแต่ละยุคสมัย ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์จึงพยายามคิดค้นและวิจัยเพื่อหาวิธีการรักษาปัญหานี้มาอย่างยาวนาน ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ชาวสวิสก็สามารถถอดรหัสและค้นพบความลับของการรักษาโรคเส้นเลือดขอดได้ ซึ่งสิ่งที่เขาค้นพบเป็นผลมาจากการวิจัยที่ยาวนานและการทดลองทางคลินิกในห้องปฏิบัติการนักวิทยาศาสตร์ท่า โนนี้ได้ปรับปรุงและทดลองใช้ส่วนประกอบหลายอย่างจนออกมาเป็นเจล Variste ที่มีสารประกอบดังต่อไปนี้ ความคิดเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ภูดิตสมบูรณ์นักโลหิตวิทยา ตลาดเภสัชกรรมมีปริมาณยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากเกินไปสำหรับการรักษาเส้นเลือดขอด แต่ส่วนใหญ่ก็ไร้ประโยชน์อย่างแน่นอน พวกมันไม่สามารถส่งผลดีต่อเรือได้ แนะนำให้ใช้ในระยะแรกของโรคเมื่อไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมอาการบวมและความหนักเบาที่ขาจึงหายไป นี่อาจไม่ได้มาจากการใช้ยาแต่มาจากการออกกำลังกายที่ลดลงซ้ำซาก บ่อยครั้งที่เคล็ดลับของผู้ผลิตคือการแนะนำให้ใช้ยาเฉพาะที่ร่วมกับแท็บเล็ต มิฉะนั้น Variste อันทรงพลังก็ใช้ได้ ส่วนประกอบของมันไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดเท่านั้น พวกเขายังกำจัดสาเหตุของการปรากฏตัวป้องกันการกำเริบของโรคในภายหลัง หลังการรักษาคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของขาและเท้า Variste ปกป้องได้อย่างน่าเชื่อถือจากผลกระทบด้านลบของปัจจัยภายนอกและภายในต่างๆ อย่างไรก็ตามคุณสมบัติที่โดดเด่นของเจลนี้คือไม่มีข้อห้าม